เป้า เบ็ดจมแล้ว เออ อยู่
ไม่เป็นไรนะครับผม เอาละ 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 เอาละ
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่ ผม เอาแล้ว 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 ปั๊บ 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 วัดเลยดิ วัดเร็วๆ เดี๋ยวนะ ดูก่อนครับ คันเล็กอันนี้ วีว่า นั่น นั่น นั่นแหละ วีว่า เห็นไหม วัดเลย
เออ นั่นแหละ
ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ผู้ที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมช่างน้อย fishing นะครับผม วันนี้ก็ได้มาออกหมายคลองเจ็กนะครับ ก็มาซ้ำหมายเดิมกับ EP ก่อนโน้นนะครับ ก็วันนี้ ออกจากบ้าน6 โมงครึ่งนะครับผม มาถึงนี่ก็ประกอบเบ็ดอะไรเสร็จแล้วก็8 โมงพอดีครับ ก็ประกอบเบ็ดไว้แล้วครับ ปั้นเหยื่อไว้แล้ว 7 คันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มากับน้องเปาครับผม แล้วก็พี่ชัยครับผม พี่ติ๊กครับผม พาพี่ชัยมานั่งชิวๆหน่อยวันนี้ ไม่ค่อยได้อยู่ตรงกันสักที
จัดไป
โอเคครับผม มาลุ้นรับชมไปด้วยกันนะครับผมว่าจะมีแต้มใหญ่ๆ สวยๆ ให้น้าๆ รับชมกันหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผม ช่างน้อย fishing ครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ติ๊งๆ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมครับผม โอเคครับ ขอตัวตีเหยื่อก่อนครับผม
อันไหนกินกว่ากัน
เล็ก จะได้ เดินไม่ได้มัด ห่างจากผมเนี่ยไปไม่ถึง10 เมตรพุ่ม
โอเคครับผม ก็ลงครบ7คันแล้วครับผม ไม่รู้เป็นไงนะครับผมเอาละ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 
นะ
เหมือนจะไม่อยู่ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ปลาอะไรไม่รู้กันครับ อ้าวแต้มแรกครับผม พอได้ปิ้ง ปลาตะเพียนครับผม
อืม อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะ
เบียร์ก่อน อยู่ครับผม
อยู่อยู่อยู่
อยู่ น่าจะปลานิลแรงดีขนาดนี้ มาแล้วครับผม ใส่กำลังดีเลยครับ
แต้มสอง
แต้ม2ครับผม อันนี้แบบ
อ้าวอยู่
ตอดแรงที่หายเลย
เออ
ตอดแรงมากเลยครับผม
ปล่อยอะ
ปลาหมอครับผม
ปล่อยอะ
เอาหมด ปลาตะเพียน
ไม่มันสะเทือนหมด
สะเทือนหมดเลยครับ มาที่ก่อนไม่เห็นมีใครลงขายเลย
นี่มันศุกร์เสาร์อาทิตย์มันต้องกลัวบาย
โอ้
ถ้ามีตะข่ายเยอะไม่เอาเดี๋ยวถอยหลังดีกว่า
อืม
ขึ้นข้างบนนู่น
ก็ลองดูครับ
ลองขึ้นบนนะ
ขึ้นไปทางไหนครับ
โน่นยกขึ้นข้างบน
โอ้
คดดีกว่า
ครับผม
อ้าวปลามาแล้วแน่มา
ก็ได้ปลาเหมือนกัน กินตอนไหนไม่รู้เรื่อง
อ่า
อยู่ตอนไหนไม่รู้เรื่องก็ดูแต่โทรศัพท์มันจะดูตาดูแต่โทรศัพท์มันจะ
แต่
รู้เรื่องได้ไงลูก
น้ำมันนิ่งนะเนี่ย
ใช่ครับ
น้ำไม่ได้เดินเลยนะ
ปล่อยนะพ่อตัวเล็กเกิน
มันจะขายเรียบเลย
เทียบยาวอยู่นู่นเลยครับ
กะว่าจะลงนั่นเลยตรงนี้ไปหน่อยเดียวนะว่าจะไปลงเห็นนะถอยหลังดีกว่า
<laughs> แล้วไปต้นน้ำนู่นเลยครับ นู่นนะครับผมเขาลงขายทุ่นลอยๆไว้อยู่นะ ก็วันนี้คนลงขายเยอะมากผม ก็ เป็นอุปสรรคหน่อยครับฝั่งด้านนี้ก็เห็นเขาทอดแห <laughs> ก็ไม่ว่ากันครับ โน่นครับผมเจ้าถิ่นก็เริ่มขยับมาแล้ว ก็ดูก่อนนะครับผมว่าถ้าเขามาถึงเรา ก็คงต้องย้ายครับผม
ผมต้องหนี
คงต้องหนีเจ้าถิ่นแรงจริง เห็นยาวที่แรกเห็นไกลๆนู่น อันนี้เริ่มขยับมาขยับมาแล้ว เห็นเปล่าเนาะย้อนแสง นะครับผมเจ้าถิ่น ก็ตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับผม เริ่มหิวข้าวแล้วก็อ้าวปลาที่เราตกมาก็ นี่ครับผม ส่วนน้องเปาก็ตกอยู่โน่นนะครับผม แล้ว คือสอบถามพอดีมีนะเขาเดินแวะมาคุยด้วยครับบอกว่าไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับ คือไม่รู้ว่ามาจากไหน เขาก็ไปแล้วครับผม ก็โอเคครับผมไม่รู้ว่าจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าผม ก็มาเอาบรรยากาศครับผมวันนี้ ปลานิลครับผม ไปแล้วครับผมปลานิลครับ
เนี่ยปลาปาก โอ้นี่
เอาละครับผมเฮ้ย
หางแดงเอ้ย
กระสูบ
เออใช่กระสูบ
ปลากระสูบมาแล้วครับผม
กระสูบจิ๋ว กระสูบใช่ไหม
เรามีแชมเปญ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวมานั่งนี่สิ
เอาถังแล้วมา
อุ้ยใหญ่มาก
ที่ตักมาลูก
ปลาหรือเปล่าพ่อ
โอ้เป่าไม่ต้องแล้ว
อุ้ยโคตรใหญ่
เดี๋ยวเผาแม่งเลยเนี่ย
โอ้มีทุกหมายอ่ะ โอ้โห
ซ็อกเกอร์นะครับผม
คราวก่อนไปที่นั่นก็ได้4 ตัว
หนักอึ้งเลย เป่า หาข้าวมากินดิลูก โอ้โหตั้งใจกินแต่ปลาเลย ไหนปลาตัวเองตกได้อะ
ตอนนี้
ไปนู่นหากับข้าวออกมาแล้ว
ครับผม
ลุกหาออกมาหากินลุกมาเลย เนี่ยปลาที่เราเผากินวันนี้ พร้อมกับน้ำโออิชิ
ร้อยมาลัย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปะวัดเลยดิวัดแล้วลูก
แล้ว
เดี๋ยวนะดูก่อนครับ
คันนี้ใช่ไหม
คันเล็กกันนี่
เนี่ยเหรอ
วีว่า
นั่นน่ะ
นั่นแหละวีว่าเห็นไหม
ตึ้ง
วัดเลย
นั่นแหละ โอ้ ติดต่อ
ติดต่อเหรอลูก
ไม่ฮะ
ไหนเนี่ย
เอาผิดแล้ว ก็มันดิ้นนะ
มันมีตออยู่ตรงนี้ มาปะ มาแล้วเหรอ โอ้ ปลานิลมาแล้ว หมุนดิ ยกเร็วๆยก
ว้ายตัว
นานมาแล้วครับผม
ย่างเลยพ่อย่างเผาเลยเผาเลย
เก่าปะวะ ตัวเก่าไหม
นี่แหละเอาใช้เดิมเลยครับ เฮ้ยอย่าเล็กเล็กเล็กกว่าใช้นั่นเลย
เผาเลยครับเผาเลยเผาเลย
เอาดูกล้องดิดูกล้อง
เผาเลยเผาเลย
นี่ครับผม มาแล้วครับ
ขึ้นอีกนิดนึงป่ะ โอเค นี่ครับตัวใหญ่นะครับ
ก็ ไม่ใหญ่กันเท่าตัวที่หลุดไปนะครับผมเสียดายเลยตัวนั้น หมดเลยนะครับผมเมื่อกี้
ไปเลยเอาไปเลย
โอ้โหตัวแค่นี้เหรอ พันร้อยเลยนะครับ แรงมากเลยจริงครับผม พันร้อยเลย เอา มาแล้วครับผม กำลังทานข้าวอยู่ให้น้องเปาเฝ้าแทน อยู่ไหมลูก
อยู่
บางตะเพียน
เห็น ท้องขาวอยู่ โอ้
ตะเพียนหางแดง
กำลังหางแดง
อ๋อปลากระแห
กำลังหางแดง
ทำไมเขาเรียกกระมังวะ
ตะเพียนนะ แต่
ตะเพียนหางแดง ต่ำลงนิดนึงต่ำลงนิดนึงต่ำอีก หนูก้มลงอีกนิดนึง
เข้านอกปากอะ นอกปากสองตัวเลย
เอา กดลงกระชัง
เพราะ
กดลงเลยเขากินข้าวอยู่พ่อเอาไปนั่นเอาอีกแล้วเอาแล้ววิว่าคันนั้นแหละคันวิว่าที่พี่บอกอ่ะ กินแล้ว
เอาเข้าไปเถอะ
อยู่ไหม
อยู่
สองตัวติดเลยครับผม ข้าอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าลงตะข่ายแม่นะ มีแต่ปลานิลเนาะ
ปลานิลปลาตะเพียน ถามว่าลงข่ายครึ่งวันมันก็เหลือกินแล้ว
ถ้าจะลงตะข่ายมันต้องเงียบๆเงียบๆลงเร็ว
แต่ ตกปลากับตะข่ายมันไม่ค่อยไปกันด้วยกัน อย่างผมตกอยู่ในตะข่ายไปอย่างเงี้ย มันก็อีกคนละอย่างกัน
เอา
<laughs> แล้ว
เราซื้อปลาไม่รู้
นี่แหละอันนี้แหละเบ็ดตัวเล็กๆที่เจอคลองหมาก
เดี๋ยว หมุนขึ้นอีกหมุนขึ้นอีกให้มันอยู่ใกล้ๆปลาย ขวาเลยแล้วกลับเกาะอย่างเงี้ย ย่อลงอีกหน่อย นั่นแหละ และเอ้ยเป็นแล้วนี่
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นแล้วเปล่า เป็นแล้วเปล่า
โอ้โหมันยังไม่หยุด ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
อ้าวคนปั้นเหยื่อมาให้ ใช้หมดใช้ก้อนนี้เลยได้ไหมพ่อได้หมดก้อนเลย
เอา
เป้า เบ็ดจมแล้ว เอออยู่แล้วอยู่ ตัวใหญ่
ไปข้ามตกใจ ตัวเล็ก
ไม่เล็กหรอกครับผมขนาดเนี้ย
นี่แหละ
อุ้ยตัวใหญ่กว่านี้ยังกินเบากว่านี้
ตัว คันทะยานเลยครับผม
พันพยวนนะครับ
คัน <laughs> ดีมันติด สุดยอดครับผม
พันพยวนนะครับ
ห้ามือเลยพอดี
นิ้วพอดีเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เที่ยง 30ผมเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานกันนะครับผมวันนี้มา ครึ่งวัน สำหรับคลองเจ๊กนะครับผม
โอ้
ก็พอได้นะผม ก็ มีไซส์สวยๆอยู่ครับผม ก็โอเคครับผมทริปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมช่างน้อยfishing ครับ